หลังจากที่เราได้ปลูกทุเรียนมาเกือบปีดินเหนียว เราพบปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับ จะสรุปใจความให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ว่าเหตุผลที่แท้จริง ทุเรียนได้ผล เป็นเพราะปัจจัยอะไร เป็นปัจจัยหลัก และปัจจัยสำคัญนะครับ ในชุดดินก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ และดินลูกรังหรือดินเหนียวดินร่วนอะไรต่างๆ ที่ เกษตรกรนิยมใช้ก็คือดินลูกรังเอามากองแล้วก็ปลูกนะครับ แต่สำหรับ บางแปลงที่เราใช้เนี่ยคือหน้าดิน คือดินเหนียว นะครับ ดินนานะครับ แต่จุดอื่นๆเราก็ใช้ ดินก้นบ่อนะครับ เราไม่ใช้ดินลูกรังนะครับ หลังจาก ทดลองหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเกือบ1 ปี พบว่า อากาศ เปอร์เซ็นต์แสงความเข้มข้นแสงมีส่วนนะครับ สวนหมอนทองนาข้าวดินเหนียวที่บ้านแก่งนะครับ เขาก็จะมีการดูแลน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ ผลออกมา ต้นทุเรียนเติบโตได้นะครับ แตกต่างกันไป หลังจากผ่านหน้าร้อนมานะครับ ในช่วงอากาศร้อนอุณหภูมิสูง เกินกว่า 40 องศานะครับ ประมาณ 40 ถึง 41 42 นะครับ ก็ร้อนมากแทบจะอยู่ไม่ได้เลย อันนั้นขึ้นอยู่กับสภาพโลกร้อนนะครับ แต่ทุเรียน สามารถที่จะ ต่อ เรียกว่าเอาตัวรอดนะครับ ต่อชีวิตตัวเองได้นะครับ ด้วยเราใช้ RD2551 นะครับ เราใช้ RD251 เพื่อช่วยให้ทุเรียนมีความสามารถเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ทุเรียนที่ทูลยืนอยู่นะครับ ก็คือทุเรียนที่อยู่ใกล้ต้นไม้นะครับ เป็นต้นสะเดานะครับ เป็นบังแสงให้นะครับ ทุเรียนบริเวณที่ต้นไม้ใหญ่บังแสงให้จะโตดีนะครับ แต่สำหรับทุเรียนที่อยู่กลางแจ้งนะครับ ก็จะโตได้เหมือนกันนะครับ ขีดความสามารถของเขาก็จะด้อยลงไปประมาณสัก1 ใน 4นะครับ ทุเรียนที่อยู่กลางแจ้ง ก็มีชีวิตอยู่ได้นะครับ เพื่อรออะไรครับ เพื่อรอให้ หน้าฝนที่มีเมฆมาบัง มีความเข้มข้น แสงน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาส ประมาณ 5 เดือนนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ทุเรียนก็จะมีการเจริญเติบโต มากกว่า ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาคือหน้าร้อนนะครับ และ ที่ปลูกก็คือปลายฝนนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ทุเรียนก็จะมีโอกาสที่จะโตนะครับ 5 เดือนนะครับ และเราก็จะมีการพัฒนาสวนอาจจะหากล้วยไข่ มาเริ่ม ปลูกนะครับหา พืชแซม ฝรั่งปลูกให้เต็มนะครับ นั่นคือ คนละส่วนกันส่วนสำคัญนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบเหตุผลที่แท้จริงนะครับ ของการเจริญเติบโตของทุเรียนบางท่านบอกว่า เอาต้นใหญ่มาปลูกเลยบางท่านเอาต้นเล็กมาปลูกโตไม่ทันอาจจะตายอะไรเงี้ยครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับเราให้ความสำคัญกับ การปลูกทุเรียนคือทุเรียนถ้าปลูกใต้ร่มรำไรนิดนึงจะโตดี โตเร็วปัญหาน้อยแต่ทุเรียนที่ปลูก กลางแจ้งเลยอย่างแปลงนี้ไม่มีการบังแสงบังแสลนให้เลย ปลูก อายุได้เพียง3 เดือนเองปลูกเลยแต่ทุเรียนที่ส่วนใหญ่เขานิยมกันก็คือ5 เดือน ความสูงก็ประมาณ 70-80 เซนนะครับ แต่เขาต้องมีการ กางสแลนบังแสงให้นะครับเนื่องจากเป็นต้นโตนะครับแต่เราปลูกต้นเล็กเนี่ย เราปลูกทดลอง RD251 นะครับ หลังจากที่เราทดลองมาแล้ว เราพบว่าการเจริญเติบโตทุเรียน ของสวน เป็นไปอย่างน่าพอใจนะครับเพียงแต่รอ ช่วงฤดูฝนนะครับความชื้นที่ผิวดินมีส่วนสำคัญนะครับถ้าฝนลงมาความชื้นที่ผิวดินนะครับรากชุดผิวดิน จะ แผ่ ขยายแล้ว สำหรับหญ้าหรืออะไรต่างๆเราใช้ตัดเอาเนาะทูเนาะ ก็คือ ข้อสำคัญในการจะ พิจารณาระวังไว้ก็คือ รากชุดผิวดินเราควรจะรักษาให้มีความชื้น อยู่ตลอดเวลานะครับให้ แผ่ขยายโดยอาจจะใช้ สารอาหารล่อ อย่างเช่นปุ๋ยคอกหรือว่าแหนแดง หรือว่าธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองจุลธาตุเราพิจารณาต่อไปแต่ ต่อไปนี้เราจะใช้แหนแดงในพื้นที่นะครับเรากำลังจะเริ่มขยายเราจะใช้แหนแดงล่อออกมาห่างสักเมตรหนึ่งนะครับใส่เป็นอาจจะเป็นจุด4 จุด 6 จุดแล้วแต่ และ รากต่างๆก็จะวิ่งออกมากินอาหารแต่เราต้องควบคุมความชื้นที่ผิวดินไม่ให้ขาดนะครับโดยเราจะปล่อยหญ้าให้ปกปิดไว้หรือบางท่านเขาอาจจะใช้แกลบหรือ ฟาง คุมไว้นะครับเพราะว่ารากชุดผิวดินทำให้ทุเรียนโตรากชุดดิ่งทำให้ทุเรียนรอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ วันนี้ที่พูดก็คือสรุปได้ว่า ทุเรียนจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เนื่องจากเปอร์เซ็นต์แสง ไม่มากเกินไปความร้อนไม่มากเกินไปนะครับในช่วงหน้าร้อน คงจะโตได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ โอกาสต่อไปก็คือหน้าฝนจะเลี้ยงฝนจะตกเรื่อยๆจะเลี้ยงหน้าดินให้ มีความชื้นอยู่ตลอดเวลารากผิวดินก็จะวิ่งเลยครับพอวิ่งปุ๊บ ต้นทุเรียนก็จะโตโอกาสของเรามี อีก5 เดือนนะครับหลังจากนั้นเหตุผลเหล่านี้ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่สงสัยอยู่ นะครับ ทูลมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็จะวันนี้ก็จะทำการ ใส่แหนแดงให้ดูนะครับ ครับ
ล่อรากเนาะทูลเนาะ
ครับวันนี้จะทำการใส่แหนแดงต้นทุเรียนนะครับ ว่า ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งต้น เ
สัก4 ถึง 6 กำมือ
ราได้ทดลองใส่ต้นตัวอย่างไว้แล้วได้ผลดีแล้วต่อไปแล้วก็ จะใส่ให้ครบทุกต้นครับ เราทำการขยายแหนแดงอยู่ครับ เลี้ยงขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยครับ แล้วก็ จะได้ใส่สวนทุเรียนเรา ทุกต้นนะครับ เราพยายามขยายแหนแดงครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ แล้วก็ใส่ประมาณ อย่างนี้นะครับ ใส่ตามโคนต้น
ห่างหน่อยทูน
ห่างนะครับ
ล่อรากให้วิ่ง
ล่อรากออกมานะครับ
ให้วิ่งรอบๆเหมือนยางรถยนต์อ่ะ
แล้ว ก็ใส่ได้เลยครับ ให้รากทุเรียนวิ่งออกมาหากินนะครับ
ถูกต้อง แล้วเราก็มาติดตามกัน
ครับแล้วก็ ดูเรา จะทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ต้นที่เราใส่ไป ว่าใส่แล้วจะใบจะงามดีไหมนี่เราเพิ่งใส่นะครับ เราเพิ่งใส่นะครับ จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่อีกสักอาทิตย์เนาะเราค่อยมาติดตามดูว่า ต้นทุเรียนที่เราใส่ไปจะเป็นยังไง สวยงามไหมใบ เขียวใหญ่งามไหม
เลี้ยงแหนแดงในพื้นที่น้ำไม่ควรเกิน30 เซนแปลงนี้ก็เป็นแปลงนาเก่านะครับ พอดีมีน้ำขัง เราก็ถือโอกาส เลี้ยงแหนแดงนะครับเพื่อเป็นการ สร้างปุ๋ยขึ้นมาเองนะครับ ส่วนท่านผู้ชมครับก่อนที่จะ ดูแหนแดงดูตรงนี้ก่อนครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแพลงก์ต้นพืชนะครับหลังจากพ่นโดรนนะครับ แพลงก์ต้นพืชก็จะขึ้นมาทำให้น้ำไม่เน่า ถ้าไม่มีแพลงก์ต้นพืชหรือว่าไม่พ่น RD251 น้ำจะเน่า สำหรับ เกษตรกรที่มีการเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วมีฟางอยู่พ่นได้เลยครับ พ่นเตรียมไว้ฟางจะได้ไม่เน่านะครับพ่นทั้งแห้งทั้ง มีน้ำขังอยู่ได้เลยแพลงก์ต้นพืชนะครับก็มีส่วนประกอบก็มีไดอะตอมมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินสาหร่ายสีทองนะครับนอกจากนั้นก็อาจจะมีตัวอื่นบ้างแต่แพลงก์ต้นพืชเนี้ยเขาจะ ให้อาหารนะครับแต่ RD251 ไม่ทำให้แพลงก์ต้นพืชมีมากเกินไปหรือว่าแพลงก์ต้นบูมเพราะว่า RD251 เคยไปทดลองในบ่อกุ้งมาสำเร็จนะครับหลายปีนะครับไม่ต่ำกว่า2ปีทำให้กุ้งขาวอนามัยหรือกุ้งก้ามกรามเจริญเติบโตได้ดีมาก ปลาสลิดก็เจริญเติบโตได้ดีมากเพราะแพลงก์ต้นพืชพอดีด้วยเหตุผลนี้เองครับ เราจึงมีการขยายนะครับขยายแหนแดงนะครับเนื่องจากแหนแดง มีรูพุนนะครับมีแพลงก์ต้นพืชหรือ สาหร่ายสีเขียวแกนเงินอยู่ในโพรงนี้นะครับ ก็จะมีการวางปุ๋ยคอกก่อนนะครับในแปลงทดลองของเรานะครับ เราก็โรยลงไปอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแหนแดงก็จะพัฒนาขึ้นมานะครับ ขยายพันธุ์ มีมากขึ้น เราก็จะตัก 21 วันนะครับเราก็จะตักแหนแดงขึ้นมาใส่ต้นทุเรียนนะครับ และ สำหรับการทำนาข้าวถ้าใช้แหนแดงได้ ก็จะเพิ่มผลผลิตได้นะครับเนื่องจากแหนแดงมี ธาตุอาหารอยู่ เยอะนะครับ ไนโตรเจนมีประมาณ 5% นะครับ ฟอสฟอรัสมีประมาณ 0.08% โพแทสเซียมมีประมาณ 5% นะครับ สำหรับฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวก็ของชาวนาเนี่ย แนะนำให้ มาทำเป็นปุ๋ยโดยการพ่น RD 2518 ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวมีไนโตรเจนนะครับ มีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียม
ใส่ ถังหนึ่ง
สอดคล้องนะครับสอดคล้องกับแหนแดง
พอ
โรยเลยครับ
ใส่ถังหนึ่งพอไหมครับพี่กร
โอเคพอ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราทดลองเลี้ยงแหนแดง ในนานะครับในร่องของทุเรียนนะครับเรา จะโรยพันธุ์ นะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ ส่งเสริมนะครับคือโตไว ขยายตัวเร็ว21 วันก็เจริญเติบโตได้นะครับ เอามาใช้ได้ละ แต่เราต้องคอยตักอยู่เอาไปใช้อยู่ตลอดนะครับ21ถึง1เดือนเราต้องตักละ ไม่อย่างนั้นแหนแดงจะตายนะครับเพราะว่าเขา อายุ ประมาณ21วันก็จะเริ่มแก่นะครับ แก่แล้วก็จะตายลงไปนะครับ เราต้องรีบตักขึ้นมาก่อนจะทำเป็นแห้งนำไปทำอาหารสัตว์ จะทำเป็นปุ๋ยสำหรับต้นไม้ นาข้าวทุเรียนได้หมดเลยครับ แต่อาหารของเขาก็คือขี้วัวเราใส่ลงไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดเราจะใช้ rd2551 ควบคุมนะครับพ่นทุก4วันนะครับควบคุม ไม่ให้น้ำเน่านะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่า นาข้าวนะครับถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ แบบใช้ rd2551 พ่นนะครับพ่นฟาง ในขณะที่แห้งอยู่พ่นได้เลยครับ พอน้ำมา ฟางก็จะไม่เน่า นะครับฟางก็จะละลายเป็นปุ๋ยทำให้ต้นข้าวไม่เมาต่อสั่งนะครับ
ครับเราทำการปล่อยแหนแดงใหม่ครับ ทดแทน อันเก่า แก่เกินแล้ว
เดี๋ยวใส่ขี้วัวตามเนาะ
ครับ จะเอาขี้วัวกับดินใส่เพิ่ม ลงบ่อ
ใส่ที่หลัง
ครับ นี่เป็นบ่อใหม่เพิ่งทำ
น้ำใสไปหน่อย
ครับ
อ่อนขี้วัวไปนิดนึง
ใส่เพราะฝนตกใส่มันหรือเปล่า
ใส่ RD วันเว้นวันหรือว่า3 วันครั้งก็ได้นะทุนนะ
ครับ
ฝาหนึ่ง
ฝานอกนะ
ฝาใน
ฝาใน
ควบคุม ไหนแดงนี่ต้องระวังอย่างเดียวก็คือ เชื้อรา มันจะเป็นสีเทาเลยถ้าเป็นโรคนะ
ปล่อยแค่นี้มั้งบ่อเนี้ยไว้ปล่อยสองบ่อ
เชื้อรากับ เขาเรียกอะไร หนอน
เลี้ยงได้แล้ว
ลองดูซิว่ามันจะขยาย เพิ่มเติม ถ้าขยายเขียวทั้งผืนถ่ายรูปไปดูหน่อยนะ
ครับ ทีแรกเราผม
สวนดร.กร สุขเกษม แปลง บ้านแก่งนะครับแปลงดินเหนียว นะครับพ่นโดนจน ต้นทับทิมออกลูกแล้ว นะครับ โดรนที่เราใช้นะครับ เป็น T30 นะครับ ใส่ RD251 25 cc ต่อ น้ำ25 ลิตรนะครับ หลังจากพ่นโดรนไปนะครับ ก็จะทำให้ น้ำไม่เน่า เศษฟางเศษดิน นำมาเป็นปุ๋ยได้ นะครับและเรามีการ ตรวจสอบการเจริญเติบโตของ ต้นฝรั่งที่ปลูกแซมต้นทุเรียนนะครับ ก็จะมี การเจริญเติบโตที่ ดีมากนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ เราจะมาควบคุมระบบน้ำนะครับด้วยการใช้ RD251 ฉีดพ่นนะครับ ใช้โดรนบินกันน้ำเน่านะครับ บินแล้วน้ำไม่เน่าแล้วปล่อยธาตุอาหารให้แก่ทุเรียน และต้นข้าวนะครับ ติดต่อนะครับ LINE @rd2551 อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิ กันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี